ไหนเอาไหนลูกโอ้ยมันธรรมดาไปอ่ะเอาที่มันแบบเป็นไอ้นี่ดิผีเสื้อก็ได้เอาไหมนะผีเสื้อสีนี้เอาไหม
สีกระวาน
สีชมพูนะเอาเหรอ
เอาสีอะไรเอาสีฟ้าเหรอจะตาไปตีเลยเออมีสีเหลืองสี
โอเค อ้วนตื่นเต้นไหมอ้วนหันมาหน่อยสิ ว้าว เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูก อ้วนปวดฉี่เหรอ เดี๋ยวทำเสร็จก่อนนะเราไปฉี่นะโอเคไหมรอได้ไหม
เสร็จแล้วเหรอเสร็จยังเสร็จยังอ๋อมันเป็นแฉกสิโอ้มันแฉกโอ้โหมันคนเลย
น่าป๊า
เออเสร็จแล้วเหรอ
ฉี่ใช่ไหมปวดฉี่ใช่ไหมใส่แพมเพิร์สไป
โอ้โหขาดบาง แล้วเรารองเท้าอะไรเนี่ยพอแล้วพอแล้ว ไม่เขาฉี่แล้วอ่ะ ไม่ไม่รอก่อนอะไร เดี๋ยวครับมาใส่ใส่
คามิว เอออะไรอะลูกฟ้าเบอร์เหรอดอกไม้เหรอลูก คามิวกดมาเองเลยเหรอคามิวเลือกเองเลยเหรอลูกอ๋ออร่อยไหมอร่อยเหรอ มันเป็นอะไร cotton candy ใช่ไหมอ๋อ เอาเอายิ้มมาได้ไหมนะ หวายเลียดอกไม้เลยบ๊ายบายนาย อร่อยไหม